สวัสดีแฟนเพจ Condo Diary ทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โครงการ CUVEE พระราม 3 สุขสวัสดิ์นะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็ถือเป็นโครงการ flagship ตัวใหม่ล่าสุดของบริษัท CMC เลยนะครับ ส่วนรูปแบบของโครงการนั้นจะเป็นยังไง หน้าตาเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันในโครงการเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันภายในสำนักงานขายของโครงการ CUVEE พระราม 3 สุขสวัสดิ์กันแล้วนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูตัวห้องกันเรามาดูกันที่ตัวโมเดลกันก่อนนะครับ ส่วนแรกที่เรายืนอยู่ตอนนี้ก็คือส่วนของสำนักงานขายด้านหน้าตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวสำนักงานขายเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ทุบนะเขาจะทิ้งไว้แบบนี้เลย ส่วนในอนาคตจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ มาถึงที่ตัวอาคารหลักนะครับ อาคารหลักตัวเนี้ยจะตั้งอยู่ในพื้นที่ประมาณ 5 ไร่ มีความสูงทั้งหมด 39 ชั้น ส่วนจอดรถเนี่ยเขาจะแบ่งออกไปที่เป็นตึกนึงเลยนะครับ สูง 8 ชั้น ส่วนของชั้น 1 ตัวอาคารเนี่ยตั้งแต่ด้านหน้าเข้ามาจะมีส่วนของล็อบบี้ นะครับ แล้วก็จะมีส่วนของสวนภายในโครงการที่เขาจัดไว้ให้มีทั้งหมด2โซนด้วยกันนะครับ มีโซนด้านข้างตรงนี้ แล้วก็มีโซนทางด้านหลัง ส่วนของตึกจอดรถเนี่ย พอเขาแยกมาเป็นอีกหนึ่งอาคาร มันก็จะมีพื้นที่ทางด้านบนนะครับ ชั้น 8 ไว้เป็นพื้นที่นั่งพักผ่อน แล้วก็เชื่อมเข้ามาที่ตัวอาคารหลักที่ชั้น 7 นะครับ ส่วนของตัวอาคารหลักเนี่ยห้องพักของเขาเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ชั้น 2 ขึ้นมาเลยนะครับ อาคารนี้นะครับจุดเด่นของเขาเลยเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เขาเป็น Pet Friendly นะ ก็คือนอกจากแบบสามารถเลี้ยงสัตว์ได้แล้วเนี่ยเขาก็ยังเป็นห้องกิจกรรมนะครับสำหรับน้องหมาน้องแมวให้สามารถเข้ามาเล่นได้ด้วย โดยกิจกรรมพวกนี้จะอยู่บนชั้น 11 นะครับ ซึ่งเขาจะมีจัดไว้เลยว่าอันนี้เป็นห้องหมานะ อันนี้เป็นห้องแมว เราก็จะมีส่วนของเป็นสระว่ายน้ำของน้องหมาน้องแมวให้สามารถเข้ามาใช้งานกันได้ด้วยครับ ถัดมานะครับจะเป็นห้องกิจกรรมของเขาเรียกเป็น all gen แล้วกัน ก็คือเหมือนว่ามีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่สามารถเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันได้นะครับ จะอยู่ที่ชั้น 12 แล้วก็ชั้น 12A นะครับ ซึ่งชั้น 12 เนี่ยก็จะมีส่วนของที่เป็นเหมือนเป็น Harborland ของเด็กเลยอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีส่วนของ ห้องกิจกรรมต่างๆ private meeting room นะครับ แล้วก็จะมีห้องเกม ห้อง e-sport อะไรทั้งหลาย มาต่อกันที่บริเวณชั้น 18 นะครับ ส่วนของชั้น 18 เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่เหมือน active ขึ้นมาหน่อย ก็จะมีส่วนของเป็นห้อง Golf Simulator นะครับ เอาไว้ออกกำลังกายได้เลย แล้วก็ Racing Simulator ก็จะอยู่ในชั้นนี้เช่นกันครับ นอกจากนั้นเราก็ยังมีส่วนของ Co Kitchen Space นะครับสำหรับคนที่รักสุขภาพอยากจะทำอาหารกินเองเนี้ยก็สามารถขึ้นมาทำที่ชั้น 18 ได้เลยนะครับ โอเค ส่วนต่อมานะครับที่เราจะพาไปดูกัน ก็จะเป็นส่วนของเรียกว่าเป็นไฮไลท์และของโครงการนี้นะครับ คือส่วนที่ชั้น 30 ของโครงการ ชั้น 30 เนี่ยจะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำนะครับ จะเป็นสระว่ายน้ำแบบ semi outdoor นะ ก็จะมีให้ใช้ทั้งส่วนของจากุซซี่มีสระเด็กอะไรเงี้ยครับอยู่ที่ชั้นนี้ด้วย ยังไม่พอ บนชั้น 38 ก็มีสระว่ายน้ำเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นสระที่ใหญ่กว่านะครับ แล้วก็จะไม่มีอะไรกั้นแล้ว ทีนี้ก็จะแบบสามารถมองวิว take view ไปได้แบบสุดลูกหูลูกตาเลยครับ สามารถมองวิวแม่น้ำจากตรงส่วนของสระว่ายน้ำได้เลย แล้วก็ส่วนสุดท้ายของโครงการนี้ก็คือส่วนของฟิตเนสที่ชั้น 39 นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ให้ใช้แหละ ก็มีทั้งลู่วิ่งอะไรพวกนี้ลองไปดูกันได้ครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ห้องตัวอย่างของโครงการกันบ้างนะครับ ห้องนี้เป็นห้องขนาด 26.71 ตารางเมตรนะครับ แต่ว่า ห้องเริ่มต้นของโครงการจริงๆแล้วอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ 22 ตารางเมตร แต่ว่ามันเป็น layout เดียวกันนะ ซึ่งดูห้องตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวตามเข้ามาเลยครับ เข้ามาส่วนแรกนะครับห้องนี้จะเป็นห้อง รูปแบบของ one bedroom นะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นห้องแบบ layout ยอดฮิตแหละ เป็นครัวปิดติดระเบียงนะครับ แล้วก็เป็นแยกห้องนอนแบบ ชัดเจนนะครับ ส่วนของพื้นที่ห้องนั่งเล่นนะครับ ตัวพื้นเนี่ยเขาก็เน้นเป็นพิเศษ เพราะว่ามันทำมาให้สามารถเลี้ยงสัตว์เลี้ยงได้เนาะ ตัวนี้มันก็จะเป็นวัสดุแบบ SPC นะครับ ก็จะทนพวกแบบ รอยขีดข่วนอะไรอย่างเงี้ยได้ดีกว่าพื้นที่เป็นแบบเหมือนลามิเนตเนาะ แล้วก็ส่วน space ของห้องนี้นะครับ ก็ ถือว่าค่อนข้างใหญ่ใช้ได้ระยะดูทีวีมีค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนี้ก็สามารถวางเป็นเหมือนแบบว่า โต๊ะกินข้าวได้ ส่วนของครัวเนี่ยเขาจะมีเป็นฉากกั้นให้เป็นบานเลื่อนสไลด์แบบนี้ พวกตู้พวกนี้คือทางโครงการเขาให้มาทั้งหมดเลยนะครับ มีเตาไฟฟ้าให้ มีซิงค์ให้ มีเครื่องดูดควันให้มาแบบนี้หมดแล้ว แล้วก็มี built-in พวกนี้มาให้หมดแล้วนะครับ ส่วนที่ออกมาจุดเด่นของมันอีกอันหนึ่งก็คือเป็นระเบียงกระจกแบบนี้นะครับ ไม่บังวิวเรานะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ส่วนของห้องน้ำกันต่อนะครับ มีฉากกั้นอาบน้ำให้ มีส่วนของซิงค์ มีสุขภัณฑ์ให้นะครับ แล้วก็เป็น rain shower ให้ด้วย ที่ส่วนของห้องนอนนะครับ space ภายในห้องนอนเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่าติดทีวีแล้วเนี่ยก็ยังพอมีระยะที่สามารถเดินได้อยู่นะครับ ส่วนของกระจกก็ให้มาเป็นบานกระทุ้งแบบนี้นะครับ ก็ภายในตู้เสื้อผ้านะครับเขาก็ทำเป็นพวกชั้นอะไรอย่างนี้มาให้หมดแล้ว เป็นแบบ กดแล้วก็เด้งออกมานะครับ ก็ถือว่างานใช้ได้ สำหรับห้องขนาดเริ่มต้นแล้วกัน 20 กว่าตารางเมตร ก็ถือว่าจัด layout ออกมาได้ค่อนข้างดีครับ สรุปปิดท้ายกับโครงการ CUVEE พระราม3สุขสวัสดิ์นะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ทำเลถือว่าใช้ได้เลยแหละเพราะว่าเป็นโครงการ High Rise ติดถนนใหญ่นะครับแล้วก็จะเดินทางเข้าพระราม3ไปสาทรอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียว อีกหนึ่งจุดเด่นของเขาคือโครงการที่เป็นโครงการเลี้ยงสัตว์ได้เนาะเป็น Pet Friendly ส่วนสำหรับคนที่ไม่ได้เลี้ยงครับก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะว่าที่นี่เขามีการจัดแบ่งตัวทั้งตัวลิฟต์ทั้งตัวส่วนกลางแล้วก็แบ่งชั้นสำหรับคนที่เลี้ยงสัตว์และไม่เลี้ยงสัตว์ออกจากกันครับสุดท้ายเลยที่ขาดไม่ได้คือ เรื่องของส่วนกลางของโครงการนี้ที่จัดมาแบบแน่นสุดๆนะครับห้องเกมห้องกอล์ฟ simulator เราจะไปหาส่วนกลางอย่างนี้ได้จากที่ไหนจากโครงการในระดับราคาประมาณนี้นะครับซึ่งโครงการนี้ ราคาเริ่มต้นเขาอยู่ที่ 1.79 ล้านบาทนะครับหรือหารเฉลี่ยออกมาก็อยู่ที่ประมาณตารางเมตรละ 70,000 ถึงประมาณ 80,000 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ ราคาจับต้องได้ง่ายสำหรับคนที่มองหาคอนโดในทำเลย่านพระราม3สุขสวัสดิ์แถวนี้นะครับก็ลองเข้ามาเยี่ยมชมโครงการนี้กันได้นะครับกับโครงการ CUVEE พระราม3สุขสวัสดิ์ครับ